สบายดีพี่น้องบ่อนเก่าเวลาเดิมพี่น้องจ้าเนาะ กลางเว็นจับปลากลางคืนมาจับหอยเชอรี่ ว่าสิมาเบิ่งปลาเลยพี่น้องแต่มันบ่ขึ้นเลยเอาหอยแทนจ้ะ <coughs> ฝนก็มาพอฝน นี่ ลูกใหญ่จังนะลุง นี่ นี่ไง ลูกใหญ่โจน สองลูก นี่นี่
ดำๆ
เออ ลูกใหญ่ใช่ไหม
เก็บหอย เก็บหอย
นี่นี่ลูกนี่ นี่ข้างหน้านี่ลุง นี่ สองหน่วยพุ่น
ไหน
นี่ นี่
ไหนวะ
นี่ดิ เออ มีข้างหน้าอีกนะตรงนี้ นี่ แม่นบ่ แม่นบ่ลุง ใบไม้บ่ ข้อยตาลายบ่ <coughs> นี่นี่ โอ้ ลูกใหญ่จัง นี่ สองลูก เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ข้างหน้าด้วยลูกหนึ่ง นี่ นี่ สองลูก สองลูก อุ๊ย นี่จะลูกใหญ่ นี่ เบิดแล้วบ่บัดนี้ เยื้องไปเยื้องมาก็ตาลายเลยบัดนี้ นี่ไง นี่ ลึงอยู่ เห็นบ่ ข้างล่างจะบ่เอามันลูกน้อยบ่ ก็จะมายกหยัง มันก็มีแต่ตรงน้ำไหลบ่
มันมาเล่นน้ำ
อ๋อ
มันที่ไปเอาแถวโรงลมอ่ะ โรงลมก็ไม่ได้ไปดู
ข้างบนจะมีไหมอ่ะ
เออ
มีแต่ข้างล่างบ่ มีแต่ชั้นล่าง ตะกี้เราส่องตรงไหนวะ
นี่แหละ
โอ้ยฝนก็ตก ไฟฉายก็เอามาอันเดียวเนาะ นี่ไงลุง พ่อเรามักกินก้อย ก้อยหอยเชอรี่ โอ้ยโอ้ยนี่มือข่อย เนี่ย มีแต่ข้างล่างข้างบนบ่มีเนาะ
เพราะมันกำลังขึ้นมา
อืม
ขึ้นสวนน้ำไม่ไหว
นี่ไงลูกไง
จริงๆมัน จริงวิ่งสวนน้ำไม่ได้
ต้องกินยาแก้แพ้แล้วข่อยนี่ ฝนขนาดนี้โอ้ กลางคืนเขาเจ้าก็ส่องกันเด้อบ่ว่าจะเฮาเด้อพี่น้องเอ้ยวิววิวกันเด้
เราจะไปไหนมุดลง หน้า
ตัวน้อยเขาก็บ่เอา นี่ สิใช้เสียงเสี่ยวเองบ่ลุง โอ้ นี่ลูกใหญ่จนน่ะ เบิ่งเอาสวิงมาให้ข่อย แม่นบ่
จับได้ไหมมันลงเลยเว้ย
อันนี้นี่ลูกมันใหญ่นะลุง
เนาะ ไหนจะลงไป
อ่ะ
ไหนถือว่า
เล่น ระวังลม ลึกเหมือนกันนะ โอ้ยฝนกันเนาะ
ฝนรินนะคุณ ฝนกำลังจะมาเห็นปลามันไม่ขึ้นหรอก
อืม
ปลามันรอฝน ข้างๆเลย
มีอยู่ลุงให้นี่ได้ลูกนี่ หนู
มุดเลยเว้ยจะได้กินมาบ่อยแบบนั้นนะ
นี่ เสื้อคอยให้น่ะ
ไม่ขึ้นหรอกมันอยู่ตามหญ้าๆอย่างนี้แหละ
นี่ลูกนี่ลูกลุงลูกหน่วยนี่ นี่เดี๋ยว
อ๋อ
นี่
น้อยแค่
นี่ไงลูกใหญ่จูน ลุง สองสามลูกพุ่นนะ
ข้างๆดูสินะ
นี่ไงหนึ่ง สองสาม แมงเงานี่นี่แมงเงาด้วยนี่ นี่
ไหน
แมงป่อง
ไหน
นี่ดำๆนี่
ไหนสอง
ด้วยหนู ล่วง
ปลาลื่นเลย
<laughs>
ตุ้ยบ่ล่ะเต้ ให้ตื้อหัวละเอาติมันโมลไงแม่ขึ้นแล้วหัวละ ไม่ได้หรอ
<laughs>
ครับ ข้างนี้ให้มันลอยข้างหน้า มันไปใส่เข้าใจกันแล้วมั้ง
เดี๋ยวลูกนี่ลูกนี่ข้างหน้านี่ หนาไส้เพิ่น เราจับหอยค่ะ ไม่ได้จับปลาจ้ะ ขอโทษนะคะ
ไหนลูกหนึ่งเขาเอ็มกี้นะตรงน้ำไหล
ตะกี้เออนั่นแหละเจ้า
ตรงนี้นะ
เออ นั่นแหละลุงไม่เอาไง นั่นเด้เนี่ยยังอยู่ ฝนกระตกพอฝน โอ้กระเจ้ากับวีวือวีวือพี่น้องไอ้พวก แน่เสี่ยวเจ้าลุง
โอ้แต่มันมา
เจอเสี่ยวลุงนก เสี่ยวมาหาปลาพอแต่ หิ้งละเฮ้ย โอ้ยเนาะ
ดูดิแต่บ้านรูดกระตรองอยู่
นี่ตายแล้วนี่ตายน้ำจืดแล้วนี่ปลานี่ ปลากระเดิดหน่อยนี่
อะไร
โอ้ยฝนตกพี่น้อง
วันนี้รถยังมาอีกวะ
รถใหญ่ก็ยังมาอยู่ โพดโพ รถจะน่า
เลยเสื่อมชัย
<laughs> สะเบิ่งเหย
แล้วไง ฮะ บ้านตอง น้ำไหล
อืม
เดินไกลห้ามเอาของ
ใช่ตัว
กินกันกันนี่นะ ว้าย ร้อนทั้งผัวทั้งเมียแล้วเว้ย
แม่หอยวะ
นี่ต้องไปดูหน้า ตรงหน้า ตรงหน้าใส่กัน
ไป
นั่นน่ะมัน ฮะ เฮ้ย มันเต้ยก ใครก็จำเพลง แต่ไม่รู้มันจะคือหรือเปล่านะ ถ้าจะเต้ยกเนาะ
เจอแต่ปลาช่อนเลย
คนกระดึบเนาะ
นี่ไง เจอแล้วลูกใหญ่จนลุง
นี่ข้างหลังนี่เห็นป่ะ
ไหน
นี่นะ
อุ้ย
เฮ้ย แต่ปลาเลิกลงจริงว่ะ
นี่สงัดอ่ะ มีชมมูจัดการมาได้ยังไง ชมบ้านแล้วไปหน่อย นู่นนู่นนู่นปลา เนี่ยปลาไปเลย
ไปเอารถมา ข่อยสิย่างค่ะ ใส่กระเกงโลด เฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ต้มหนึ่ง นี่ หอยเชอรี่ ลาเลยเด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สบายดี